V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
หลายคนได้เห็นบรรยากาศในห้อง Family Room นะครับ จะเห็นว่าเพื่อนมาเชียร์เธอเยอะมาก
อืม
แต่ที่เยอะกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับพี่โจ
อืม ไม่รู้ครับ
ต้องไม่รู้อยู่แล้วครับ เพราะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เธอมีพี่น้องเยอะถึง สิบสอง คนครับ
I uh, come from a family of twelve kids, <laughs> and uh, we were all homeschooled, and we were brought up uh, in a Christian lifestyle. Growing up in a big family, we were always looking out for each other and always in a group, I guess you could say. Whenever we would go out, we would always stick together and do everything together. So I wasn't in the middle. I was child number seven. And being in the middle, I got to learn from my older siblings' experiences, but then, and then I could also help teach the younger ones. My dad always loved music, and he taught all of us how to play at least one instrument and to sing. I was a duo with my younger sister. We would harmonize together all the time, and she would play piano and I would play the guitar. We were a band for a while. We were called Smooth Barrage. <laughs> It was my sister, me, and my younger brother mainly, and we would play around Bangkok. You, you know, like not everyone supports music, but they definitely do. So I'm very happy for that.
มาถึงคนที่สองกันดีกว่านะครับ คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสาวเท่ที่มาพร้อมกับเสียงที่มีสไตล์
นอกจากเสียงมีสไตล์แล้วโค้ชที่หันกลับมาทุกคนต้องตกตะลึงในลุคของเธอครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องอิงครับ
ชื่อชนิตากระทองนะคะ ชื่อเล่นชื่ออิง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนด้วยค่ะ ชอบร้องเพลงแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยจับไปเรียนเปียโน เรียนอยู่วงโยอะไรเงี้ยค่ะ อยู่กับดนตรีมาตลอด แล้วก็พอเข้ามหาลัยก็รู้จักกับรุ่นพี่แล้วเขาก็พาไปร้องเพลง มีคนหลายคนชอบบอกว่าเสียงเศร้า เสียงแลดูแบบเป็นคนเศร้า ร้องเพลงเหมาะกับเพลงเศร้า บินไปเดียวดาย กลางสายลมแปรปรวน เพียงทะเลครวญ ฟังคล้ายเป็นเพลงเศร้า
ตื่นเต้นไหม
ก่อนขึ้นตื่นเต้นค่ะ แต่ก็คุมตัวเองนิดนึง ได้ถือว่าทำได้ดีค่ะวันนี้
เออแล้วทำไมเลือกถึงเลือกเพลงนี้
ก็ รู้สึกว่า มันต้องใช้อารมณ์ร่วมอะค่ะอยาก
เพลงนี้จะดูเนิบเนิบแล้วก็แบบซึ้งๆหม่นหม่นเศร้าๆ
ใช่อยากให้แบบจินตนาการเป็นแบบอาจจะเป็นผู้หญิงไม่รู้รูปร่างเป็นยังไงแต่แบบพอหันมาเจอเราอย่างเงี้ยเฮ้ย
พา
ใช่หรออะไรเงี้ย
<laughs> ชักชวนให้เขาหันมา
ใช่ค่ะตรงกันข้ามเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ดูว่า
ไม่อยากเห็นภาพใด แม้แต่ ท้องฟ้า อยากจะพักดวงตาลงชั่วกาล
เสียงร้องนี่แบบ คือธรรมชาติมากอะ คือเทคนิคเนี่ยเราอย่างเงี้ยสอนกันได้เรียนรู้กันได้แต่เนื้อเสียงอย่างเงี้ย สอนไม่ได้ผ่าตัดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกก็ไม่ได้ เหมือนหน้าพี่ยังฉีดได้แต่พี่ฉีดเข้าเสียงไม่ได้นี่ฉันชอบชอบอะไรที่แบบเสียงเหมือนกับเป็นผู้หญิงนิ่มๆเรียบเรียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มีจักออกมาก็ดูแรงซึ่งคุณพี่ชอบเพราะว่าคุณพี่ร้ายน้องแรงเจอกัน
โอเค
ยินดีด้วยครับ
โอ้มันฝันนะคะพี่ เหมือนตัวเองฝันอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
กลับมาที่ Family Room เจอคุณแม่ บอกอะไรคุณแม่
บอกแม่หนูทำได้แล้ว
ดีใจดีใจมาก
ก็รอดูเดี๋ยวลูกจะโชว์ให้ดูค่ะ
ไม่ นะฮะ
ลูกแม่ทำได้อยู่แล้ว